ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่จังหวัดเพชรบุรีไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม และยินดีกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวหายแล้วกลับบ้านได้เพิ่มอีกสองราย เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางวันเพ็ญมังศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ปลัดจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อครั้งที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร่วมรับฟังรายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดเพชรบุรี และของอำเภอทุกอำเภอ ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ของจังหวัดเพชรบุรีในวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มและขอแสดงความยินดีกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้เพิ่มอีกสองคน ซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรียังคงให้ความสำคัญในการดูแลแม้สภาพร่างกายได้รักษาจนหายดีแล้วแต่ยังห่วงสภาพจิตใจและบุคคลรอบข้างที่หวาดระแวงความกังวลใจของเพื่อนบ้านจึงได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งสร้างความเข้าใจกับเพื่อนบ้านอธิบายคนในชุมชนอย่างระแวดระวังอย่ารังเกียจเพราะว่าผ่านการรักษาปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว และทางจังหวัดเพชรบุรีต้องขอขอบคุณที่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนและทุกภาคส่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดทำให้หลายวันที่ผ่านมาไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มซึ่งจากการค้นหาเชิงรุกค้นหาในชุมชนมีผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่ส่งตรวจแล้วทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด รายไม่พบเชื้อ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายพบเชื้อสะสม สามสิบสอง รายรักษาหายแล้ว สามสิบเอ็ด รายและกำลังรักษาอยู่เพียงหนึ่งราย ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีร่วมยินดีส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวหายแล้วกลับบ้านและเชื่อมั่นว่าเพชรบุรีผู้ติดเชื้อต้องเป็นศูนย์ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนางทิวัณรัตน์ อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายอำเภอเขาย้อย ผู้อำนวยการหอป่วยเฉพาะกิจ หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมส่งผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้วกลับบ้าน ณ หอผู้ป่วยเฉพาะกิจโควิด สิบเก้า อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่จังหวัดเพชรบุรี โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีและคณะกรรมการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดเพชรบุรีได้จัดตั้งกิจกรรมการกักตัวบุคคลกลุ่มเสี่ยงใน Local Quarantine ที่อำเภอบ้านแหลมเป็นโรงพยาบาลสนามขนาดเล็กและพัฒนาเป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเพชรบุรี พบผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันสะสมจำนวน สามสิบสอง ราย จากการส่งตรวจทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย โดยได้รักษาหายแล้ว ยี่สิบเก้า ราย และรักษาหายเพิ่มอีก สอง ราย เหลือที่กำลังรักษาอีก หนึ่ง รายสำหรับผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาหายแล้ว และส่งกลับบ้านในวันนี้ เป็นผู้ป่วยรายที่ สามสิบ และรายที่ สามสิบเอ็ด ชาวอำเภอเขาย้อย ซึ่งติดเชื้อจากการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรสาคร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวแสดงความยินดีและให้กำลังใจกับทั้งสองราย ที่รักษาตัวหายจากโรคโควิด สิบเก้า และเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบตนเองมีความเสี่ยง ได้ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อซึ่งเมื่อกลับไปอยู่บ้านแล้วยังต้องกักตัวต่ออีก สิบสี่ วัน โดยจะมีภาคีเครือข่าย ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในพื้นที่ให้การดูแลช่วยเหลือ และเมื่อกักตัวครบ ยี่สิบแปด วันตามเกณฑ์แล้ว จึงสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนและประชาชนชาวอำเภอบ้านแหลม ที่เสียสละพื้นที่เพื่อควบคุมโรค ตลอดทั้งผู้บริจาคครุภัณฑ์การแพทย์ อุปกรณ์ป้องกันตัว อาหารและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆด้วย เพชรบุรีขับเคลื่อนโครงการการพัฒนาศักยภาพการทำนาเกลือเพชรสมุทรคีรีในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างสอง นางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายธีรพงศ์ประสบเกียรติโภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินการโครงการการพัฒนาศักยภาพ การทำนาเกลือเพชรสมุทรคีรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมหารือโครงการพัฒนาศักยภาพ การทำนาเกลือเพชรสมุทรคีรี ณ ห้องประชุมพริพีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นางสาวเอกรัตน์นาคาคงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าประเทศไทยมีพื้นที่การทำนาเกลือทั้งหมด เจ็ด จังหวัด โดยจังหวัดเพชรบุรีมีพื้นที่การทำนาเกลือมากที่สุด พื้นที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน ห้าร้อยห้าสิบห้า แปลง เนื้อที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าจุดเจ็ดสอง ไร่ ผลผลิตเกลือทะเลประมาณ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ตันต่อปี หลายปีที่ผ่านมาราคาขายต่ำกว่าราคาทุน ทำให้มีปัญหาเกลือทะเลค้างสต็อก สหกรณ์ผู้ผลิตเกลือทะเลใน สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร จึงได้รวมตัวจัดตั้งชุมนุมสหกรณ์เกลือทะเลไทยจำกัดขึ้น ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี นอกจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่าจากปัญหาดังกล่าว คณะกรรมการบริหารงานกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสอง ได้หาช่องทางการตลาดใหม่ๆ และเพิ่มมูลค่าผลผลิต ผลพลอยได้จากนาเกลือ โดยการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเกลือทะเลเพชรสมุทรคีรี เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเกลือทะเลคุณภาพ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และเพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลผลิต และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกลือทะเล ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินการโครงการพัฒนาศักยภาพการทำนาเกลือเพชรสมุทรคีรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมหารือและพิจารณาการจัดมหกรรมเกลือเพชรสมุทรคีรี เทศกาลเกลือเมืองเพชรสมุทรคีรี ซึ่งได้กำหนดจัดงานวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งกิจกรรมเป็น หก โซน ทั้งการแสดงศิลปะจากศิลปินระดับชาติและระดับโลก การส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เปิดแหล่งเรียนรู้ของ สิบสอง ตระกูลช่าง การเล่าเรื่องเกลือ เทศกาลอาหารเชิงนวัตกรรมสร้างสรรค์ ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และการแสดงอนุรักษ์ประเพณีเมืองเพชรด้วย
บันทึกในอดีต วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จทรงเปิดโรงงานผลิตเหรียญกษาปณ์ด้วยกำลังไฟฟ้าแห่งแรกของไทย ที่ริมคลองหลอด โดยสั่งเครื่องจักรจากยุโรป เป็นเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนด้วยกำลังไฟฟ้า สามารถผลิตเหรียญกษาปณ์ได้วันละ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ซึ่งสามารถสนองตอบต่อความต้องการใช้ของผู้บริโภค อันเนื่องมาจากความเจริญทางด้านการค้าขายในสมัยนั้นได้
ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนครูฝึกยุทธวิธีและการใช้ปืนไฟฟ้าประจำสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจตรีอุทัย กวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีโครงการฝึกอบรมทบทวนครูฝึกยุทธวิธีตำรวจและการใช้อาวุธปืนไฟฟ้าประจำสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี โดยมีรองผู้บังคับการผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดคณะวิทยากรและผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน สี่สิบ คนร่วมด้วย ณ ห้องประชุมอาคารคุณแม่บุญรวมเสนาดิสัย ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีอุทัย กวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่าตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะพิทักษ์รับใช้ให้บริการประชาชนในทุกมิติทั้งการรักษาความสงบเรียบร้อย การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และการอำนวยสะดวกความยุติธรรม เพื่อให้ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาขีดความสามารถให้ข้าราชการตำรวจในทุกสถานีตำรวจจำนวน สิบสาม สถานี ทั้งระดับชั้นประทวน และชั้นสัญญาบัตรระดับปฏิบัติการ โดยจัดเตรียมความพร้อมครูฝึกยุทธวิธีตำรวจให้มีทักษะและขีดความสามารถในการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจประจำสถานีตำรวจให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจและทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถทำการตรวจค้นจับกุมและต่อสู้กับคนร้ายในระยะประชิดด้วยความปลอดภัยการควบคุมตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะมีระบบการฝึกอบรมที่เป็นมาตรฐานสากลมีรูปแบบการปฏิบัติที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันทุกสถานีตำรวจสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินการตามกฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างมืออาชีพ ทั้งนี้จากข้อมูลสถิติการรับแจ้งเหตุจากศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเพชรบุรีพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการรับแจ้งเหตุคนเมาสุราอาละวาดจำนวน แปดร้อยสิบสอง ครั้งและคนเมายาเสพติดอาละวาดจำนวน สองร้อยเจ็ด ครั้ง หลายครั้งการเข้าระงับเหตุของตำรวจสายตรวจล่อแหลมต่อการได้รับอันตรายจากการขาดสติของผู้ก่อเหตุและมีเหตุสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรถูกคนเมายาเสพติดทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะเข้าระงับเหตุและจับกุมตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวซึ่งมีความจำเป็นต้องจัดอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับครูฝึกทางยุทธวิธีตำรวจประจำสถานีตำรวจในการนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดได้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำสถานีตำรวจได้อย่างถูกต้องเพื่อให้สถานีตำรวจต่างๆในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีมีข้าราชการตำรวจครูฝึกยุทธวิธีที่มีทักษะในการฝึกยุทธวิธีการตรวจค้นจับกุมผู้กระทำความผิดและการต่อสู้ระยะประชิดสามารถถ่ายทอดความรู้เทคนิคการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ต่างๆอย่างปลอดภัยมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างมืออาชีพซึ่งทำให้ประชาชนเกิดความศรัทธาและมีความเชื่อมั่นต่อองค์กรตำรวจต่อไป ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ด สาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะ เป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาด ตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ ขับขี่ยานยนต์ การขายทอดตลาด เจียระไนเพชรพลอย งานเสริมสวย งานทอผ้าด้วยมือนะคะ แล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขิน เครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะ เครื่องถม การทำเงินทองนาค การทำร่ม การทำลงหิน ตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือ พระพุทธรูปทำร่ม นายหน้าตัวแทนนวดแผนไทย มวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้า งานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะ แล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหม งานเลขานุการ งานบริการทางกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้ เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทย อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูป พระพุทธรูปของอะไรคะ พระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะ ท่านหลับตา ท่านจะเหมือนกับทำสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกัน พระพุทธรูปยังแตกต่างกัน เหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะ เพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคง ถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยง ช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้ เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกัน เขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น อาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทย มักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทย การนวดสปา มีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสาน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะ ถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลาย และในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวน ถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรี มีเพราะอะไรคะ เพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้ เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทย มัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจ เร่ขายสินค้าก็เหมือนกัน ต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ ยี่สิบเจ็ด อาชีพไว้ แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะ เราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพแต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพแปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งคำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชีบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะมีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจนดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้วแล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพจึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี ซี นะคะ ค่ะตอนนี้เรามาบัญชีที่สามบัญชีที่สามเนี่ยมีเพียงแปดอาชีพ แปดอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ เราเคยสงวนไว้ไว้ให้คนไทย อย่างเช่นอาชีพเกษตรกรรม เกษตรกรรมกสิกรรมตรงนี้จะเป็นการเกษตรปศุสัตว์เดิมใช้คำว่าเกษตรปศุสัตว์แสดงว่ามีทั้งเกษตรมีทั้งเลี้ยงสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์การทำประมงการทำป่าไม้การปลูกข้าวเมื่อก่อนการปลูกข้าวทั้งหมดพวกนี้เราจะไม่ให้ต่างด้าวเนี่ยมาแตะเราเลยเพราะเดี๋ยวเขายึดครองข้าวเราเราจะไม่มีข้าวกินแต่ณตอนนี้เขามีการให้ ให้แต่มีเงื่อนไขไม่ใช่ว่าเขาจะไปปลูกข้าวจ้างพม่าไปปลูกข้าวจ้างอะไรปลูกข้าวอย่างเงี้ยคือถามว่าทำได้ไหมเขาก็มีของเขาพม่าก็มีข้าวลาวก็มีข้าวเขมรก็ปลูกข้าวเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือเอาสามารถเอาเขามาเป็นแรงงานได้ จึงให้เป็นอาชีพห้ามแบบมีเงื่อนไขกรรมกรเดิมก็สามารถมาทำประมงได้เมื่อก่อนเดิมประมงไม่ให้กรรมกรเดิมก็สามารถมาปลูกข้าวได้มาเป็นเกษตรกรรมได้มาเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์อะไรได้นะตรงนี้เราสามารถจ้างได้ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานก่อสร้าง เมื่อก่อนเดิมงานก่อสร้างเนี่ยเราไม่ให้เพราะอะไรคะเพราะงานก่อวงกบ งานฉาบปูนทั้งหลายเนี่ยเราถือว่าเป็นงานที่สงวนไว้ให้กับคนไทยแต่พอถึงเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยงานก่อสร้างรู้ไหมคะว่าคนไทยไม่ทำเพราะเป็นงานอะไรคะเป็นงานนั่งงานยืนงานแบกงานหามงานฉาบนั่งยองยองฉาบอยู่นั่นแหละก่ออิฐทีละก้อนก้อนขึ้นมาซึ่งมันเป็นงานที่เป็นงานยากสำหรับคนไทยคนไทยเราเรียนยืนคุมครับเป็นวิศวกรเป็นช่างโยธาเป็นอะไรเงี้ยอ่ากลายเป็นว่าตัวเองยกระดับขึ้นมาแล้วแล้วก็มาคุมงานก่อสร้างที่เขาก่อสร้างแทนเพราะงานก่อสร้างจึงเป็นงานที่ ให้แต่มีเงื่อนไขนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำผ้าห่มการทำผ้าห่มจริงๆและการทำผ้าห่มหรือทำที่นอนเขาก็ให้ได้หรืองานทำมีดงานทำรองเท้าจริงๆเราก็ให้ต่างด้าวช่วยกันเย็บอยู่แล้วล่ะในโรงงานทั้งหมดมีไทยครึ่งหนึ่งต่างด้าวครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีงานอะไรคะงานในเรื่องของการทำหมวก ทำหมวกเนี่ยคือเขาก็ให้ทำได้เพราะอะไรอ่ะหมวกเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยใส่แล้วมันมีปัญหานะคะเครื่องแต่งกายอีกนะเครื่องแต่งกายอีกเครื่องแต่งกายเห็นไหมคะในโรงงานต่างๆที่เย็บเสื้อผ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ย คนต่างด้าวทั้งนั้นแหละค่ะเราไปดูเนี่ยเขาเย็บกันแข่งกันเลยเป็นสีเขียวสีแดงนะคะแล้วก็ในเงินของงานเครื่องปั้นดินเผาอย่างเช่นของราชบุรีปั้นโอ่งปั้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาจะเพียงได้แค่ผสมดินทำนวดดินนวดอะไรไว้ให้เราแต่เวลาที่ยกไปเผายกอะไรเงี้ยอันนี้คือของเขาแต่เมื่อไหร่ที่เราปั้นจนเป็นตูเป็นโอ่งเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะสงวนไว้แต่ตอนนี้เราให้นะคะ แต่ให้แบบมีเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะรู้ว่าการมีเงื่อนไขคืออะไรบ้างมันจะไปอยู่ในบัญชีที่สี่เพราะเดิมแล้วเนี่ยเขาอยู่ในบัญชีที่สี่แล้วแต่เขาต้องเปลี่ยนมาเป็นบัญชีที่สามเปลี่ยนอย่างไรทำยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ